ค่ะต่อไปเดี๋ยวฟังเพลง
แม่นี่มันอ้วนไงแต่ว่ามันนี่หนาคล้ายๆกับแม่นี่เลย
ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับวันนี้
หอบฝันมาหลังหานนะคะสุดแรกนะคะสุดแรกของลูกอุ้งอิงนะครับ
ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีใจดวงนี้ยังเป็นหมอลำจะทำยังหมอลำ อยาก เสียใจ
หอบฝันมาหลังหานนะคะสุดแรกนะคะสุดแรกของลูกอุ้งอิงนะครับ
เช้ามืดนะครับ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ
คอยจับคอย
ขอจับค่อยๆโอ้ยอยากหอมเด้ อยากหอมเด้
เราได้ซอยกันจ้าค่ะ ใครแน่
ให้ซื้อซื้อ
ใครแน่มันนี่ลูกสาวข่อยว่าให้
ก็เพ่งก็หลักฐานว่าหน่วยหน่วยคน
เพชรเพชรนี่สิมวนจะซื้อพระกันมาหา
เอาไปเจ้าอื่นดังดัง
เออ ว่าได้รู้จักเกีย มีแต่นางกับนาง น้องสิไปหาพี่หาน้องสุผู้สุคนจังสิลูก
เพื่อคนของมาทอดหลัง
เกรงใจ มา เออ
มาตามข่าวกันอยู่นี่
อ่า
ขอให้หลาย บ้านฮักหญิง ดอกไม้จังซี่ผู้ลังคนสิว่ามาเพื่อนน้องอุ๋งอิงเลย
อ่า
เอาเงินให้ก็เอานะ
เออ
มันเอาบ่พอดอกมันหลายหลายคนเอาว่ากัน
เออแล้วพี่น้องให้ลูกให้แน่พี่น้อง
เคยเห็นตัวจริงไหมนี่ เห็นแล้วเป็นยังไงแม่ โอ้ที่จริงเนี่ยเออเขาการแล้ววัด
พ่อโจเฮ็ดให้
หอบหมาแล่นอ้อมบ้าน ครับ ฟังทุกมือเปิดทุกมือ
เพียงอะไร เอาภาพพี่น้องมวลคนต่อดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่าการแสดงของเรานางเอกอยากไปแล้วอุ้งอิงกับซีมาอยู่น้ำพีน้ำหนองจนตลอดสอดแก้
อ่า
เตยล่า เออท่านพี่นาดีบดีสิมีบทเนี่ยว่าพ่อ
พยศ พยศพยศ
เอาบทให้หลานแน่ว่าสั่น
อ่า
นะ
เอฟ ซี เอฟ ซี นั่งอยู่ไกลๆมาไม่ถึง
อ๋อ
ฝากพี่ไดมอนด์มาห้าร้อยบาท
ฝากพี่น้องผู้หญิง โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากน้องไดมอนด์อันนี้ลูกไส้ไหมไทยได้พี่น้อง นี่ลูกไส้อยู่ไหมไทยของน้องไดมอนด์
นี่ลูกชายไหมไทยนี่นี่นี่ไปเอก
นะครับ
ผ้าสังผ้าสัง
อย่างมากวันนี้ฝาก
ลอกคราบออกมาแล้วเป็นลอกคราบออกมาแล้วเป็นผ้าสัง
เอาภาพพี่น้องฟัง กับการแสดงงานกาลที่มีชื่อว่าผ้าไหม
นี่แหละ
สดๆเลยครับ กับงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับที่ ให้กับลูกสาวผู้นี้ครับหอบฝันมาหลังฮ้าน อีกบ่จักกี่มือแต่สินำเขามาอีกกับผลงานเพลงใหม่
เลือกเขาซะอ้ายว่า
เอาผู้เสียว่าจังสัน มันเป็นความรักของผู้สาวซ้ำน้อย เป็นอย่างคือสิมอบให้เขาแต่ละว่าความรักเอาเขาก็มักเขาอยู่นี่แหม
คือแบบเขากับเฮาไปกันบ่ได้ไหมแบบ
เป็นผู้สาวกับโปโล
ยัง
แต่
มาติดตามฟัง
นี่แค่เปิดหัวขึ้นกับพ่อแห้งแล้วพี่น้อง
โอ้ยเปิดหัวขึ้นคนขี้ลุกหมดเลยเนาะ
คนที่ดูแบบไหนเอ่ย โอ้ยมันคนเราหัวหาเห็นเลย
ว่าอะไร บ้านผมไว้บ้านแม่เขาไป